ไม่ผมเชื่อว่าสคริปต์อ่ะก็ต้องมาจากคุณในวันนั้นที่คุณก็นึกถึงว่าอยากเอาอะไรลงไปใส่อยากเอาอะไรลงมาใส่เวลาอยู่บนเวทีจริงทุกคนตื่นเต้น
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
อาจจะแบบว่าอุ๊ยอะไรบ้างนะอะไรบ้างนะไม่เป็นไร
อ่าฮะ
เราทดสอบความจำว่าจริงๆเราเป็นคนจำแม่นเราเอาคืนตรงนี้ให้ได้ เราเอาคืนตรงนี้ให้ได้ นะ
มา
ขอให้ตั้งใจ
ได้ได้ได้พี่ได้ปะผมจะพยายาม
อ่ะ ผมจะให้คุณดูภาพภาพหนึ่ง
ครับผม
ให้คุณทายว่าเสื้อตัวเนี้ย มาจากงานอะไร
อ่าอ่าลงลงลงให้ดู
ลงพลใต้ตึกไง
และใครใส่เสื้อตัวไหนด้วยนะ
คนซ้ายผมคนขวาแจมไง
และงานอะไร
ก็ลงพลใต้ตึกครั้งแรกเลย
เฮ้ย
หัวหัวผมสีเหลืองเหลืองม่วงม่วง
ใช่
จำได้ยันสีผม
ใช่
แจมคุณคิดเหมือนเขาไหม
คิด เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะไม่รู้เผื่อความเห็นจะแตกไง
คือต้องบอก
คนเราคิดไม่เหมือนกันได้
จำได้จำ
อ่ะเดี๋ยวรอเฉลย
แป๊บนึงพี่
ถ้า แค่พูดแป๊บนึงทีเดียวสะดุ้งกันทั้งหอเนี่ย
ไม่ไม่เห็นเศษอะไรเดี๋ยวไปสะดุดเดี๋ยวไป
ครับ
อ่ะโอเค
สะดุด
ใต้ตึกนะรวมพลใต้ตึกครั้งแรกนะใช่ไหมทุกคนจำได้ไหม
ใช่ไหม ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
งานนี้เลย
ข้างหลังว่าไง ทางบ้าน ทางบ้านว่าใช่
อ่ะมาดูเฉลยว่าใช่ไหมครับ
ผมทำอย่างนี้
เห็นปะ
อ่า
ผมจำได้ยันสีผม
ถูกต้อง เออ แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่คุณแบบว่า ประทับใจมากๆในวันนั้น
ใช่ครับ
ครั้งแรก
ถามเลยได้ไหมวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างมันคือครั้งแรกที่คุณได้เห็นแฟนๆมาแบบให้การต้อนรับขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ย ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้น
อืม
คือลงลิฟต์มาลิฟต์เปิดปั๊บเดินออกไปที่แรกคิดว่ามีแค่ตรงหน้าลิฟต์เท่านั้น
อืม
พอเลี้ยวซ้ายไปเท่านั้นแหละโอ้โหเต็มแบบคนเยอะมาก
อืม เออ
งานนี้ที่ที่ร้องไห้ได้ปะ ใช่ปะใช่ไหม
ผมอะนะ
จะใครอ่ะ
ฟังนะ เกิดอะไรขึ้นหรออยากรู้อ่ะ
ซึ้งเขาซึ้งที่แบบ
มันมีงานไหนมันมีงานไหนไม่ร้อง
อันนี้ความจริง แจ๊บอันนี้ความจริงคือผมผมถ้าผมจำไม่ผิดคือ
เออ
เหมือน เหมือนมีแฟนคลับหรือสักคนมาพูดอะไรสักอย่างแล้วแจ๊บก็ซึ้งมาก
เออ อืม
ใช่ไหม
จำได้จำได้ครับจำได้
ผมจำได้ครับคล้ายครับคลา
จำได้มีน้องคนหนึ่งที่ร้องไห้วันนั้นจำได้ผมก็เลยร้องตาม
แจมก็เลยร้องตาม
อืม เป็นคนอ้าวคนเราเซนซิทีฟจริงๆนะก็วันหนึ่งอ่ะแบบอยู่ดีก็มีคนรักคนรักเรามารอเราขนาดนั้นเป็นใครใครแค่ร้องไห้
ครับ
ถูกไหมล่ะ
เอ้าเล่นละครเฉย
ทุกวันนี้ของผมอ่ะมาตามสองคนผมยังร้องไห้อ่ะเหลือแค่นี้เหรอ เจ็บตัวเองเจ็บเจ็บน้อยเจ็บน้อยอ่ะมาทวนความทรงจำข้อต่อไป
เล่นตัวเองไว้ก่อนเจ็บน้อยสุด ครับผม
ครับ
คำว่าไม่มีใครจูบเทียนได้นอกจากผม เป็นคำพูดที่เกิดขึ้นในงานอะไร หันหน้ามาทางนี้
งานแฟนมีตพี่ฟิล์ม
หันหน้ามาทางนี้
อ๋อใช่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 
งานแฟนมีตพี่ฟิล์ม
ใช่
ใช่ไหมแฟน
ใช่ที่ที่แจมวิ่งไปซ่อนตัวนานๆอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็หลุดออกมาเพราะว่าไมค์อ่อนไปตอนนั้น
ใช่
เฉลยคือ ถูกต้องครับผม
เฮ้ย จำได้จำได้งานนี้จำได้ฮะ
เหตุการณ์เป็นยังไงวันนั้นพอจะ
เขาร้องไห้ทั้งงานเลย
อีกแล้วเหรอ
ไปเอานวมมาต่อยกันนะเอาคืนเหรอ หยอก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 
คือปากปากเขาอะนะก็จะต่อยเลยแต่ถ้าจะต่อยคือแบบ
ตั้งแต่
สนุกสนุก
ไม่เจอกันหลายเดือนเหมือนเดิมเลยปากอย่างใจอย่าง
ตั้งแต่
เหมือนเดิม
ตั้งแต่ฟิตหุ่นมานี่คือแบบเดินอย่างนี้ตลอด
อ่ะต่อยพิธีกรมาเนี่ย
เออ
ครับ
เออ มาข้อต่อไปกันดีกว่า
ครับผม ก็ต่อไปกันดีกว่า
ฟังให้ดีนะฮะ สองสามศูนย์หกสองสอง เกี่ยวข้องกับงานอะไร
เบอร์ห้องใคร สาม
ไปเบอร์ห้อง
อะไรนะสองสาม
เบอร์ห้องใครวะตั้ม
เฮ้ยคิดดีๆสองสามศูนย์หก
ศูนย์หก
สองสอง
สองสองสอง
สองสามศูนย์หก ยี่ห้อง
สองสาม
ชั้นยี่สิบสามห้องที่หก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
สองสาม
สองสาม
ศูนย์หกนี่ผู้ชายอ่านแยกๆกันแล้วนะ
สอง
สองสาม
ศูนย์หก
ศูนย์หก
อะไรนะ
สองสอง
อะไรเกาลัดเกาลัดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกาลัดมาเก๊า
ออกมาเกา
อ่า
ไปจัดแฟนมีตที่มาเก๊าอ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า
ฮะ
ใช่ปะ
ใช่ไหม ใช่
ใช่เขาบอกใช่
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมครับถูกต้องครับผม
โอ้
ทุกคนเก่งมากครับ
จำได้จำได้เพิ่งไปมาเพิ่งไปมา
ซึ่งถามว่าทำไมถึงมีคำถามข้อนี้มา มีเหตุมีผลฮะ
ต้องมีอะไรตลอดอะ
คุณ
ทำไมอ่ะ
คุณเคยได้ยินคำว่าหมาเก๊า ไม่เหมือนเก่าไหม
เขาเขาสร้างอะไรใหม่เหรอ
หมาเก๊าไม่เหมือนเก่า ใครอยากรู้เรื่องนี้ขอเสียงหน่อย
ถ้าทางถ้าทางบ้านส่งเสียงมาจะเล่า ฮะถ้าทางบ้านส่งเสียงมาถึงนี่จะเล่าให้ฟัง
โทษนะงั้นก็ไม่ต้องเล่าเลยไง อ่ะถามเลยวันนี้เป็นวันพิเศษอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เรื่องพิเศษพิเศษแบบนี้จัดให้แฟนๆฟังหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้นคำนี้มันมายังไง
เรื่องมันยาวนะ
เออ
เล่าแบบกระชับกระชับ
ไปมาเก๊าแล้วไม่เหมือนเก่า
ครับ เขาบอกว่างกันเต็มเลยข้างหลังว่างปะข้างหลังว่างไหมฮะ
ฮะ
ว่างฝั่งนี้ ว่างฟังไหม ทุกคนว่างหมดเลยวะ
อืมว่างไม่ว่างไม่รู้อะ
นั่ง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 คุยกันนั่งคุยกันนั่งคุยกัน
ตั้งกล้องรอกันละ
เฮ้ยวันนั้นพี่
นั่งนะ
คือ
เอาเลยครับผม
นั่งนะเอ้ยเราเราไม่ต้องรีบเล่านะให้ให้
คือ
เอาเลย
คืออย่างนี้ตอน
ครับ
ตอนไปที่มาเก๊าเนาะ
อืม
ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรไปตอนนั้น
วันนี้เรามีคลิปเสียงให้ฟังด้วย
มีคลิปเสียงมาให้ฟัง เอาจริงผมก็เพิ่งได้ฟังนี่แหละผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันตอนนั้น
จะให้จะให้เปิดคลิปเสียงก่อนเหรอหรือจะเล่าก่อน
ไม่ไม่จำไม่ได้อยู่ดี
เปิดคลิปเสียงเลยดีกว่า
อ่ะ
เผื่อจำได้
งั้นเดี๋ยวฟัง
เอาละ
เออ
คลิปเสียงเสียงนี้และเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย
อ่ะฮะ
อ่ะ
ได้ไหมอ่ะคลิปเสียงหลักฐานมาครับ
เราอยู่ที่มาเก๊าแต่เราไม่เหมือนเก่าแล้ว
เอ๊ะ
นี่ไงมาเก๊าไม่เหมือนเก่า
เราอยู่ที่มาเก๊าแต่เราไม่เหมือนเก่าแล้ว
ทุกคนตั้งใจฟังอีกทีสิ ตั้งใจฟังอีกทีว่าเสียงใครนะ อีกทีมา
เราอยู่ที่มาเก๊าแต่เราไม่เหมือนเก่าแล้ว
เสียงใคร
เสียงใครฮะ เสียงแจม
ปกติอะพี่ผมจะพูดถ้าเป็นปกติแบบนี้ตอนนี้เลยนะ
เออ
เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้มาเก๊าไม่เหมือนเก่าแล้วผมจะพูดอย่างนี้แต่ในคลิปมันจะแบบเอ๊ะตอนนี้มาเก๊าไม่เหมือนเก่าแล้วเลย
อย่า จะ
โทษนะ
จะเล่าเองหรือให้พี่เล่า
ทำไม
พี่เล่าอ่ะพี่เล่าอ่ะพี่เล่า
เอออยากรู้ทำไมลิ้น
แน่ใจเหรอพี่เล่า
อ่ะพี่เล่าพี่เล่า
มัน
เกิดอะไรขึ้นทำไมลิ้นเขาเหลวขนาดนั้นอ่ะผมอยาก ผมอยากรู้เลยว่าทำไมลิ้นเขาล้วนไม่ขนาดนั้นนะมันเกิดอะไร
แหมพูดเหมือนไม่รู้
ผมเป็นตัวแทนของชาวบ้านพี่ๆอยู่แล้วตัวแทนของทุกคน